สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ สี่ร้อยสิบหก ให้เงินทั้งหมดของเรากับเจียนยูโป เหอเยี่ยนอารมณ์เสียไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นเธอก็พูดกับเจียนยูโปด้วยตาที่แดงบวม ฉันแค่อยากให้พวกแกประสบความสำเร็จในอนาคต ฉันต้องการให้พวกแกสามารถรักษาธุรกิจของครอบครัวได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันบังคับให้พวกแกเรียนการเงินตั้งแต่แรก ถ้าแกฟังฉันในตอนนั้น แกก็คงไม่ลงทุนในโครงการนั้น เฮ้อ เจียนยูโปเงียบเมื่อเห็นเหอเยี่ยนพูดเรื่องนี้ คำพูดของเหอเยี่ยนไม่ได้กระตุ้นอารมณ์ของเขาแม้แต่น้อย อารมณ์ของเขาไม่ได้พุ่งพล่าน ไม่มีความโกรธ ที่จริงแล้ว เขาก็เพียงแค่ฟังเธออย่างใจเย็น ราวกับว่าเขาเป็นผู้ชม แม้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ใจของเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้น ราวกับว่าสิ่งนี้ไม่ได้สำคัญสำหรับเขา ท่าทีของเจียนยูโปทำให้เหอเยี่ยนอารมณ์เสียไปเกือบครึ่งวัน ไม่ว่าอย่างไร ความโกรธส่วนใหญ่ของเธอก็ยังไม่ได้ลดลง กลับกัน นี่ยิ่งทำให้เธอรู้สึกกังวลมากกว่าเดิม ไม่ว่ายังไง เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ต่อให้เธอถามคำถามเขาในตอนนี้ ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือ หาวิธีที่จะทำให้แน่ใจว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถฉายออกอากาศได้โดยไม่มีปัญหา โดยสิ่งที่มีอยู่ในใจนี้ เหอเยี่ยนรีบออกจากห้องของเจียนยูโป เธอรีบติดต่อกับคนที่เธอรู้จักในวงการบันเทิง เธอต้องการลดความเสียหายและความสูญเสียให้น้อยที่สุด การเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ของเจียนอี้หลิงคงจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับปู่เจียนและย่าเจียน หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นในเวลาอื่น ทั้งสองคงจะติดตามทัวร์นาเมนต์ทั้งหมดด้วยความสนใจอย่างมาก จริงๆแล้ว เป็นไปได้ที่พวกเขาจะไปยังเมืองถงไห่ เพื่อให้กำลังใจหลานสาวด้วยตัวของตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ทว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตระกูลเจียนเมื่อเร็วๆนี้ ด้วยเหตุนี้ ปู่เจียนจึงไม่มีอารมณ์ที่จะดูการแข่งขัน ตาเฒ่า อย่ากังวลกับมันมากเกินไป บริษัทของเจียนหยุนเฉิงก็ไปได้ดีทีเดียว ยิ่งไปกว่านี้ ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน เราแก่เกินไปที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวหลายอย่าง ต่อให้ตระกูลของเราจะจบสิ้น แต่เราก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์ภายใต้ชื่อของเรา เราไม่อดตายอยู่แล้ว ย่าเจียนพยายามปลอบสามี ปู่เจียนถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ถ้าคนนอกทำให้เราตกที่นั่งลำบาก ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูด แต่ว่าคนที่ทำแบบนี้คือหยูโป ปู่เจียนเจ็บปวดในใจ มันเจ็บปวดที่หลานชายของเขากำลังทำลายธุรกิจของตระกูล อายุปูนนี้แล้ว คู่สามีภรรยาสูงอายุไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าความสงบร่มเย็นและความสามัคคีในตระกูล ขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน โทรศัพท์ของย่าเจียนก็ดังขึ้น เจียนอี้หลิงกำลังโทรหาย่าเจียน ย่าเจียนรับสายทันที หลานรัก มีอะไรหรือเปล่า คิดถึงย่าเหรอ หนูต้องการให้ย่าไปหาพรุ่งนี้เพื่อไปอยู่เป็นเพื่อนไหม หลานรักของพวกเขาไม่ได้เดินทางบ่อยนัก แม้ว่าเจียนหยูเจียจะไปกับเธอในการเดินทางครั้งนี้ แต่ย่าเจียนก็ยังไม่ค่อยสบายใจนัก เธอยังคงเป็นห่วงหลานสาวล้ำค่าของเธอ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น เจียนอี้หลิงตอบกลับ เธอไม่รู้ว่าจะใช้ถ้อยคำของเธออย่างไร หลังจากหยุดไปชั่วขณะ เจียนอี้หลิงก็ทำการจัดระเบียบถ้อยคำของเธอแล้วพูดว่า หนู ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์บางอย่างให้ปู่เจียน เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ในตระกูล เจียนอี้หลิงก็ยังพูดตะกุกตะกักอยู่บ้าง ย่าเจียนเรียกปู่เจียน เฮ้ หลานรักของเราบอกว่า เธอได้ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้ แกรีบมาดูเลย ปู่เจียนอยู่ในห้องทำงานมาระยะหนึ่งแล้ว เขากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของตระกูลของพวกเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ได้อ่านข้อความ เมื่อย่าเจียนเตือน เขาก็เปิดโทรศัพท์ จากนั้นเขาก็เห็นข้อความที่หลานสาวล้ำค่าส่งมา เมื่อเขาเปิดข้อความ ปู่เจียนก็ตกใจ ข้อมูลนี้ เมื่อเห็นสีหน้าของสามี ย่าเจียนก็รีบเข้าไปอ่านข้อความด้วยเช่นเดียวกัน สีหน้าประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ย่าเจียนเปลี่ยนเสียงโทรศัพท์ออกที่ลำโพง หลานรัก หนูได้ข้อมูลนี้มาจากไหน จากเพื่อน หนูควรขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะ อือ เจียนอี้หลิงตอบกลับ หลังจากหยุดไปชั่วครู่ เธอก็พูดต่อไปว่า ให้เงินทั้งหมดของเรากับเจียนยูโปเถอะ ได้ไหม คำขอของเจียนอี้หลิงทำให้สองผู้เฒ่าหยุดชะงัก พวกเขาดูข้อมูลในมือ และคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับคำแนะนำของเจียนอี้หลิง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยสิบหก ในตอนนี้เจียนอี้หลิงก็ได้ขอให้ปูเจียนกับย่าเจียนยกเงินทั้งหมดให้กับเจียนยูโปนะครับ แล้วคำตอบจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันในตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด เราสนับสนุนการตัดสินใจของเธอย่าเจียนไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงแค่รอให้สามีเป็นคนตัดสินใจ ปูเจียนคุ้นคิดเรื่องนี้ชั่วระยะหนึ่ง เหตุผลที่เขาปฏิเสธที่จะให้ธุรกิจครอบครัวกับเจียนยูโปเพราะเขาโกรธ ปูเจียนอยากจะทำลายธุรกิจของครอบครัวมากกว่าจะส่งต่อให้กับคนที่ข่มขู่เขาทางอ้อม แต่ว่าถ้าเจียนยูโปเกลียด หากเป็นกรณีนี้ บางทีเขาก็ย่อมยินดีที่จะมอบทรัพย์สมบัติของตระกูลให้กับเจียนหยูโป ปู่เจียนพูดกับเจียนอี้หลิง ปู่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องกังวล ปู่ยังไม่แก่ ปู่สามารถปกป้องตระกูลของเราได้ อือ เจียนอี้หลิงตอบกลับ หลังจากวางสายแล้ว ปู่เจียนและย่าเจียนก็ได้พูดคุยกันเป็นเวลานาน ในที่สุด การตัดสินใจที่ยากลำบากก็จบลง จากนั้นปู่เจียนก็เรียกเจียนหยูโปมาที่บ้านเก่าตระกูลเจียน ทันทีที่เขามาถึง เจียนหยูโปก็ถามปู่เจียน ปู่ตัดสินใจแล้วเหรอ ใช่ ฉันตัดสินใจแล้ว คราวนี้ปู่เจียนนิ่งขึ้นมาก ไม่ว่ายังไง ก่อนที่ฉันจะบอกเธอถึงการตัดสินใจของฉัน ฉันอยากจะบอกเธอว่า ทำไมฉันถึงตัดสินใจแบบนี้ตั้งแต่แรก เจียนยูโปไม่ตอบ แต่เขามองไปที่ปู่เจียนและรอให้อีกฝ่ายพูดต่อ นั่นเป็นเพราะน้องสาวของเธอ น้องสาวของเธอพบข้อมูลมากมาย จากนั้นน้องสาวของเธอก็ขอให้ฉันวางโชคชะตาของตระกูลให้กับเธอ คำพูดของปู่เจียนทำลายความเยือกเย็นและความสงบบนใบหน้าของเจียนยูโป คำพูดของปู่เจียนไม่ควรจะทำให้เขาแปลกใจ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เธอได้หยุดเขาด้วยร่างเล็กๆ เธอเคยถามเขาในสิ่งเดียวกัน ปู่เจียนพูดต่อ ฉันไม่รู้ว่าน้องสาวของเธอถามใคร และใช้เวลานานแค่ไหนในการค้นหาข้อมูลนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไร น้องสาวของเธอก็ได้ยินเกี่ยวกับคำที่เธอสารภาพกับอาจารย์สอนโกะของเธอ เจียนยูโปไม่เคยเปิดเผยความคิดของเขาให้ใครรู้ ครั้งเดียวที่เขาทำก็คือ อาจารย์สอนโกะของเขา อาจารย์ถามเขาว่า ทำไมเขาถึงแสดงพฤติกรรมต่อต้านสังคมและไม่เป็นมิตรเช่นนั้น อาจารย์รับรู้ได้ถึงพฤติกรรมของเจียนยูโป คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชัดเจน แต่ว่ามันกลับง่ายที่จะอ่านจากวิธีที่เขาเปิดแมตช์ในโกะ อาจารย์บอกเขาว่า เขาจะไม่สามารถกลายเป็นผู้เล่นโกะอันดับต้นๆได้ ถ้าเขายังคงเปิดเผยสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง การจะเป็นผู้เล่นโกะ เราต้องเรียนรู้ที่จะเยือกเย็น จากนั้นอาจารย์ก็ขอให้เขาบอกว่า ทำไมเขาถึงโกรธมาตั้งแต่แรก นั่นเป็นครั้งเดียวที่เจียนยูโปเปิดเผยความคิดลึกๆในใจของเขา เขาเปิดเผยความเกลียดชังที่แผดเผาในหัวใจของเขาในช่วงวัยเด็ก เจียนอี้หลิงขอให้ใครบางคนช่วยติดต่ออาจารย์ของเจียนยูโป เธอได้รับข้อมูลนี้จากอาจารย์ของเจียนยูโป นี่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะเข้าใจการกระทำของเจียนยูโป ปูเจียนจ้องไปที่เจียนยูโป อี้หลิงบอกว่า เธอเต็มใจจะมอบโชคชะตาของตระกูลเราทั้งหมดให้ หลังจากที่ฉันกับย่าได้คุยกันในเรื่องนี้ เราก็ตัดสินใจจะสนับสนุนการตัดสินใจของอี้หลิง ฉันคิดว่า น้องสาวของเธอยังอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเรา ในที่สุด คำพูดของปูเจียนก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสีหน้าท่าทางของเจียนยูโป เมื่อเจียนยูโปเปิดปากพูดขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พูดด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่านเล็กน้อยว่า เธอยังคงเหมือนแต่ก่อน จินอี้หลิงยังคงเป็นเด็กน้อยคนเดิม เธอเป็นคนโง่ คนโง่ตัวเล็กๆที่ไม่ลังเลที่จะให้เงินทั้งหมดแก่เขา เพียงเพราะเขาพูดออกมาอย่างนั้น ในฐานะเจ้าหญิงแห่งตระกูลเจียน สิ่งที่เธอเห็นคุณค่าไม่เคยเป็นเงิน แต่เธอกลับให้ความสำคัญกับตระกูลของเธอ สำหรับเธอ ตระกูลของเธอนั้นประเมินค่าไม่ได้ ไม่ว่าเธอจะถูกขอให้มอบทรัพย์สินของเธอ หรือทรัพย์สมบัติของตระกูลเจียนทั้งหมด เธอก็เต็มใจที่จะทำแบบเดียวกัน แต่ทว่าในไม่ช้าเจียนหยูโปก็เปลี่ยนกลับไปเป็นพฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจดังเดิม เขาขอให้ปูเจียนลงนามโอนหุ้น ซึ่งหมายความว่า หุ้นทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ชื่อของปูเจียนจะถูกย้ายไปอยู่ภายใต้ชื่อของเขา หุ้นของตระกูลเจียนในเบื้องต้นนั้น ทั้งหมดอยู่ในมือของปูเจียนและภรรยาของเขา แต่ว่าเมื่อตระกูลของพวกเขาเติบโตขึ้น ส่วนแบ่งก็ค่อยๆแบ่งกันไประหว่างสมาชิกในตระกูล ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ในตอนนี้เจียนยูโปก็ได้หุ้นของปูเจียนกับย่าเจียนไปแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ สี่ร้อยสิบแปด หวังว่าการตัดสินใจของเราจะถูกต้อง เมื่อใดก็ตามที่มีสมาชิกใหม่เข้ามาในตระกูล ไม่ว่าจะเป็นทารกคนใหม่ หรือลูกสะใภ้คนใหม่ คู่สามีภรรยาเก่าจะมอบส่วนแบ่งของตระกูลเจียนให้พวกเขา แต่ทว่า หุ้นส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในมือปู่และย่าเจียน เจียนซูชิงและเจียนซูหง มีสิทธิ์ในการจัดการถือหุ้นในบริษัทเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปู่เจียนลงนามในข้อตกลง เมื่อลงนามแล้ว หมายความว่ามีการโอนกรรมสิทธิ์ในหุ้น ตอนนี้เจียนหยูโปเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของตระกูลเจียน จากนั้น ย่าเจียนก็พูดกับเจียนหยูโปว่า ยังมีหุ้นที่น้องสาวของเธอถืออยู่อีก แต่ว่าน้องของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้ เมื่อน้องสาวของเธอกลับมาจากการแข่งขันในอีก สองสาม วัน เธอก็ควรกลับมาอีกครั้ง น้องสาวของเธอบอกว่า ยินดีที่จะให้หุ้นที่เป็นชื่อของตัวเองกับเธอเช่นกัน เจียนยูโปชะงักไปชั่วขณะ จากนั้นเขาก็พูดว่า ผมไม่ต้องการส่วนแบ่งของเธอ เจียนยูโปปฏิเสธข้อเสนอของเจียนอี้หลิง จากนั้น เขาก็รับเอกสารข้อตกลงโอนหุ้นและเดินออกจากห้องทำงานของปูเจียน ขณะที่ย่าเจียนมองดูเจียนยูโปจากไป เธอแสดงความเห็นด้วยความเป็นห่วง ฉันหวังว่าเราตัดสินใจถูกต้องในครั้งนี้ ในเวลาอาหารเย็น ทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องอาหารของโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่ นี่เป็นสถานที่ทานอาหารที่ทางเจ้าหน้าที่จัดให้ เมื่อคืนเจียนอี้หลิงและคนอื่นๆกินข้าวในห้องของตัวเอง ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่ได้ลงมา วันนี้ทุกคนอยู่ในโรงอาหาร ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในห้องอาหาร ทุกคนก็จับจ้องมาที่พวกเขา วันนี้มีการปะทะกันหลายแมตช์ แต่ว่าการต่อสู้ระหว่าง จอมมหังการกับทีมต่างประเทศนั้น น่าตื่นเต้นที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย มันยังคงเป็นหัวข้อสนทนายอดนิยมบนอินเทอร์เน็ต จอมมหังการได้เอาชนะทีมอื่นทั้งหมดในแง่ของความนิยม ชินยูฝานก็อยู่ที่นั่นด้วย เธอได้รับอนุญาตให้มาทานอาหารเย็นกับทีมที่เธอลงทุนไป ทันทีที่ฉินยูฝานเห็นจายหวินเชิง เธอก็เดินตรงไปหาเขา นายท่านเชิง ฉินยูฝานทักทาย เธอยิ้มและท่าทางของเธอก็มั่นใจ จายหวินเชิงไม่สนใจฉินยูฝานดังเช่นปกติ แต่ทว่าฉินยูฝานก็ไม่รู้สึกอึดอัด เธอยังคงพูดกับเขาต่อไป นายท่านเชิง ฉันผิดเองที่อยากให้ของขวัญชิ้นนั้นแก่นายก่อนที่ฉันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พูดกับตัวเองไปก็แล้วกัน จายหวินเชิงเยาะเย้ย ไม่มีใครต้องการของขวัญของเธอตั้งแต่แรก นายท่านเชิง ดูเหมือนว่าท่านมีอคติกับฉันงั้นเหรอ ไม่ได้เป็นแบบนั้น จายหวินเชิงตอบ น้ำเสียงของเขาไม่แยแสแม้แต่น้อย หลังจากพูดอย่างนั้นแล้ว จายหวินเชิงก็เดินออกไป เขาไปที่โต๊ะว่างตรงมุมไกลๆ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีม เขาไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ฉินยูฝานยิ้ม เธอไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อย สมาชิกของไล่เมคาคว้าชัยชนะ รู้สึกแย่กับบอสของพวกเขา สมาชิกในทีมทุกคนมีอายุใกล้เคียงกับฉินยูฝาน ในสายตาของพวกเขา ฉินยูฝานไม่เพียงมาจากภูมิหลังที่ดีเท่านั้น แต่เธอยังมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆอีกด้วย เธอมีวิธีคิดและความคิดเห็นของตัวเองเมื่อต้องทำสิ่งต่างๆ นั่นคงเป็นการประเมินที่ต่ำไปมากหากจะบอกว่า เธอเป็นเทพธิดาของพวกเขา แต่ว่าจ่ายหวินเชิงกลับเย็นชากับผู้หญิงแบบนี้ ที่จริง เขาได้ทำสิ่งนี้ต่อหน้าผู้คนมากมาย เขาพยายามจะทำให้เธออับอายอย่างโจ่งแจ้ง ชายจากพึ่งพาผู้อื่นที่ได้ทะเลาะกับหยูซีมองไปที่จ่ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิงด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ขณะที่จ่ายหวินเชิงและคนอื่นๆเดินผ่านไป เขาก็ตั้งใจขึ้นเสียงดังพูดกับเพื่อนร่วมทีมว่า บางทีมเพิ่งชนะเกมเดียว แล้วอินเทอร์เน็ตก็ยกย่องพวกเขาเหลือเกิน พวกเขาคิดว่าจะชนะทัวร์นาเมนต์นี้ได้จริงงั้นเหรอ อ่า ลืมไปเถอะเผิงเจี๋ย อย่าไปยุ่งกับพวกเขา เพื่อนร่วมทีมเขาแนะนำ เออ ฉันแค่พูดตามความเป็นจริง ฉันไม่ได้ยุ่งกับใคร เผิงเจี๋ยตอบ เพื่อนร่วมทีมของเขาก็ซิบกลับ นายโกรธพวกเขาในตอนแรก เพราะนายคิดว่าข่าวลือนี้เป็นความจริง ทีมของเพื่อนนายอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด และยังไงก็ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ไม่ว่ายังไง พวกเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว พวกเขาไม่ได้ซื้อตำแหน่งในการแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องอารมณ์เสียกับพวกเขาอีกต่อไป ทำไมนายถึงต้องสนใจในสิ่งที่ฉันคิด นายกำลังขอให้ฉันขึ้นไปขอโทษพวกเขางั้นเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยสิบแปด ในตอนนี้ถึงแม้ความจริงจะเปิดเผยออกมาแล้วว่า ทีมของเจนอี้หลิงไม่ได้ซื้อตำแหน่งในการเข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์มา แต่ชายจากทีมพึ่งพาผู้อื่นนั้น ก็ยังคงจะหาเรื่องกับทีมของเจนอี้หลิงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้า นายเสียงดังเกินไป เผิงเจียเพิกเฉยต่อคำแนะนำของเพื่อนร่วมทีม เขายังคงเยาะเย้ยทีมของเจียนอี้หลิง เราไม่รู้ว่าใครจะชนะหรือแพ้ในเกมวันพรุ่งนี้ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้บอกว่าเราจะแพ้อย่างแน่นอน บ้าเอ๋ย ดีเหลือเกินที่มีเงิน ใช้เงินไปกับเรื่องพวกนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เผิงเจียได้ทะเลาะกับหยูซีเมื่อวานนี้ ทุกคนอยู่ที่นั่นเมื่อตอนที่พวกเขาโต้เถียงกัน เขาไม่อยากยอมรับว่าตนเองผิด ดังนั้นนี่หมายความว่า เขาต้องหาความผิดของสมาชิกของจอมอหังการให้ได้ ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้น มันก็จะกลายเป็นความผิดของเขา คำพูดของเผิงเจียทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกจอมอหังการ หาว่าใช้เงินเพื่อสร้างชื่อเสียง ไม่ว่าอย่างไร ก็ไม่มีใครสนใจเขาอยู่แล้ว เผิงเจียบ่นอยู่พักหนึ่ง เขาไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใคร แต่ใครก็ตามที่เข้าใจภาษาจีนก็จะรู้ว่า เขากำลังกล่าวหาสมาชิกทั้งสี่ของจอมอหังการ เขาพูดอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ทันใดนั้นจ่ายวินเชิงก็พูดขึ้นมา นายเสียงดังเกินไป ทำให้หัวใจฉันเจ็บปวด มีคนไม่มากที่ตอบสนองต่อความคิดเห็นดังกล่าว แต่ทว่า ชินยูฝานส่ายหน้าและหัวเราะออกมาเบาๆ เธอมองเผิงเจียอย่างสนุกสนาน มีบางอย่างกำลังจะตกลงมาอย่างแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกที่เจียนอี้หลิงเคยได้ยินจ่ายวินเชิงพูดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้พูดคำนั้นบ่อยๆ แต่ทว่าก่อนหน้านี้เขาไม่มีโอกาสมากนักที่จะพูดมันออกมา ใครที่มีสมองย่อมไม่ล่วงเกินจ่ายวินเชิง สมาชิกของพึ่งพาผู้อื่นคนนี้เห็นได้ชัดว่าไร้สมอง เขาถือว่าจ่ายวินเชิงเป็นคนธรรมดา เขารู้เพียงว่า คนสี่คนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะถัดไปล้วนมาจากตระกูลที่ดี แต่ทว่าเขาไม่รู้ว่าตระกูลของคนเหล่านี้แข็งแกร่งมากแค่ไหน เขาไม่รู้ว่าจ่ายวินเชิงเป็นคนแบบไหนอีกด้วย ทันทีที่จ่ายวินเชิงพูดแบบนี้ บริการที่ยืนอยู่ข้างสนามอย่างเงียบๆก็ลงมือ พวกเขาเข้าไปล้อมสมาชิกทั้งสี่ของพึ่งพาผู้อื่น เมื่อเผิงเจียเห็นเช่นนี้ เขาก็ตื่นตระหนก แต่ว่าเขาก็ยังเลที่จะยอมรับความผิดพลาด นายกำลังทำอะไร นายจะเล่นสกปรกเหรอ นายจะถูกตัดสิทธิ์ ถ้านายทำให้เกิดการต่อสู้ ฉันจะเปิดเผยพฤติกรรมไร้ยางอายของนายบนอินเทอร์เน็ต มาดูกันว่า ยังจะมีคนวางแผนที่จะเป็นแฟนของพวกนายอีกไหม เมื่อเผิงเจียหยิบโทรศัพท์ออกมา เขากลับไม่สามารถปลดล็อกได้ เขาไม่สามารถคลิกหรือเปิดอะไรได้เลย ซึ่งหมายความว่า เขาไม่สามารถถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอใดๆได้ หือ ทำไมโทรศัพท์ของฉันไม่ทำงาน เมื่อเพื่อนร่วมทีมเห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็มองไปที่โทรศัพท์ของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาตระหนักว่า พวกเขาไม่สามารถทำอะไรบนโทรศัพท์ของตัวเองได้เช่นเดียวกัน เห็นได้ชัดว่า เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบอดี้การ์ดที่ล้อมรอบตัวพวกเขา โทรศัพท์ของพวกเขาก็ยังปกติดีในก่อนหน้านี้ แต่ทว่าหลังจากที่บอดี้การ์ดล้อมพวกเขาไว้ โทรศัพท์ของพวกเขาก็หยุดทำงานกระทันหัน เผิงเจียสันนิษฐานว่า บอดี้การ์ดของจ่ายวินเชิงวางแผนที่จะใช้กำปั้น นั่นเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการกับใครสักคนไม่ใช่หรือไง คงจะใช้หมัดต่อยพวกเขาลงไปนอนกับพื้นเป็นแน่ แต่ทว่าเผิงเจียไม่รู้อะไรกับจ่ายวินเชิงและตระกูลจ่าย ความคิดของพวกเขาเรียบง่ายเกินไป ตระกูลจ่ายไม่เคยใช้ความรุนแรงหากต้องการจัดการกับใครสักคน หลังจากนั้นไม่นาน โทรศัพท์ของพวกเขาก็เริ่มทำงานอีกครั้ง เผิงเจียได้รับโทรศัพท์จากครอบครัว การโทรครั้งนี้ทำให้เลือดทั้งหมดจากใบหน้าของเผิงเจียหายไปจนหมดสิ้น เขาลุกขึ้นด้วยความงุนงง และจ้องมองไปที่จ่ายวินเชิง เขารู้ว่าบอดี้การ์ดทั้งหมดอยู่ภายใต้คำสั่งของชายคนนี้ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงรู้ว่าชายคนนี้เป็นคนที่รับผิดชอบต่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เผิงเจียมองจ่ายวินเชิงด้วยสายตาตกตะลึง จ่ายวินเชิงพูดเพียงไม่กี่คำ แต่ว่าคนคนนี้ก็ได้ทำให้พ่อ แม่ และพี่สาวของเขาตกงาน เผิงเจียกำลังจะมุ่งหน้าไปทางจ่ายวินเชิง แต่เมื่อเขาก้าวไปหนึ่งก้าว เส้นทางของเขาก็ถูกบอดี้การ์ดของจ่ายวินเชิงขวางไว้ จ่ายวินเชิงกำลังรับประทานอาหารอยู่ เขาเหลือบมองเผิงเจียแล้วพูดว่า ถ้านายชนะการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ฉันจะทำทุกอย่างให้เป็นปกติ แต่ถ้าแพ้ก็ลืมทุกอย่างไปได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยสิบเก้า ในตอนนี้เผิงเจียก็ซวยมากเลยนะครับ ที่พูดมากจนทำให้จ่ายวินเชิงหงุดหงิด แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบ ให้สิ่งจูงใจแก่นายในการชนะ นาย ทำไมนายถึงทำแบบนี้ เผิงเจียไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เมื่อเขาบ่นว่าทีมอื่น ในมุมมองของเขาอย่างมากที่สุด เขาก็คงจะทะเลาะกับคนอื่น ดังนั้น เผิงเจียจึงไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย เขามั่นใจว่าอีกคนจะไม่สู้กับเขา การต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นหมายความว่า คนนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ แต่ว่า คนผู้นี้ไม่ได้เล่นตามกฎ เพียงเพราะเขาพูดคำไม่กี่คำที่ทำให้เขาไม่พอใจ ใจวินเชิงก็เพียงแค่ทำลายครอบครัวของเขาอย่างไร้ความปราณี ฉันเห็นว่าจิตใจของนายไม่ได้อยู่ที่เกมเลยแม้แต่น้อย ฉันก็แค่ให้แรงจูงใจแก่นายในการชนะ นี่อาจช่วยให้นายจดจ่อกับเกมได้ เมื่อใจวินเชิงพูดจบ เขาก็ตระหนักว่า เนื้อแกะที่อยู่ตรงหน้าของเขาถูกมือเล็กๆคู่หนึ่งแย่งไป เขาเพียงแค่คุยกับใครบางคน เธอช่วยเหลือให้ฉันสักชิ้นไม่ได้หรือไง จ่ายหวินเชิงขมวดคิ้ว จากนั้นเจียนอี้หลิงก็เอาจานผักมาวางตรงหน้าจ่ายหวินเชิง แต่ว่าที่จ่ายหวินเชิงไม่พอใจกับสิ่งนี้ก็เพราะเจียนอี้หลิงยังไม่ได้ปรุงผักเหล่านี้ หลังจากที่เขามองดูใบหน้าที่จริงจังของเจียนอี้หลิง เขาก็ยอมแพ้ในที่สุด อ่า ผักก็ได้ แม้ว่าเจียนอี้หลิงจะไม่ได้เข้าไปในวงการบันเทิง แต่เธอก็ยังมีชื่อเสียง อันที่จริง เธอถึงกับตามทันกับนักแสดงหน้าใหม่ยอดนิยม โมชืออวิน ในวันที่สองของการแข่งขัน ความนิยมของทีมจอมอหังการก็เพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าเมื่อเทียบกับวันแรก ป้ายสนับสนุนสำหรับทีมของพวกเขาก็พร้อมเช่นกัน ป้ายเหล่านี้สามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งสถานที่จัดงาน อันที่จริง ยังมีป้ายสนับสนุนของแต่ละคนสำหรับผู้เล่นทั้งสี่ด้วย เจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิงมีป้ายส่วนตัวมากที่สุด ไม่ว่าอย่างไร นี่ไม่นับว่าน่าแปลกใจเลย เจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิงมีข้อได้เปรียบทางด้านรูปร่างหน้าตาและทักษะ การแข่งขันวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง จอมอหังการและพึ่งพาผู้อื่น เป็นการต่อสู้ภายในระหว่างสองทีมในประเทศ การแข่งขันเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์จากเมื่อวาน จ่ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิงขยับเข้าหากันตั้งแต่เริ่มต้น ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การฆ่าเซิร์ก ดูเหมือนทั้งสองกำลังเดินเล่นกันอยู่ ผู้เล่นสองคนที่เหลือของทีมยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะฆ่าเซิร์ก การกระทำของเจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิง ทำให้ผู้ชมในสถานที่และผู้ชมในออนไลน์รู้สึกสับสนเหลือเกิน หือ เกิดอะไรขึ้น ทำไมวันนี้ เจ สิบ และ แซด วาย เอส มีการกระทำที่แตกต่างออกไป ใช่ นี่แปลกมาก ทำไมพวกเขาไม่ฆ่าเซิร์ก ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเดินเล่นไปรอบๆ และไม่ทำอะไรเลย นั่นมีความหมายอะไร นี่เป็นกลยุทธ์ใหม่เหรอ ฉันงงเหลือเกิน ต่อจากนั้น พวกต่อต้านบางคนก็เริ่มแสดงความคิดเห็นในแง่ลบอีกครั้ง บางที นี่อาจเป็นวิธีที่พวกเขาเล่นตั้งแต่แรก ถ้าไม่เล่นจริงจัง จะเล่นทัวร์นาเมนต์ไปเพื่ออะไร พวกเขาทำบ้าอะไรกัน ฉันมาที่นี่เพื่อดูเกม อยากดูฝีมือ ฉันไม่สนใจจะดูทั้งสองคนพากันเดินเล่นเฉยๆ ชิ นี่คือผู้เล่นที่พวกนายยกย่องไม่ใช่เหรอ นี่เป็นเรื่องตลกโดยสิ้นเชิง ตาฉันจะบอดจากการดูพวกนี้ เมื่อไหร่พวกเขาจะเล่นเกมสักที พวกต่อต้านใช้ทุกโอกาสในการแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะแสดงความเกลียดชังออกมา ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครที่นั่งอยู่หลังหน้าจอคอมพิวเตอร์ พวกเขาจะพิมพ์สิ่งเหล่านี้ต่อไปเมื่อมีโอกาสในอนาคต เจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิงเดินบนขอบแผนที่ พวกเขาวนเข้าไปในอาณาเขตของฝ่ายตรงข้าม ในขอบเขตการแข่งขัน ทั้งสองทีมถูกนำไปยังจุดตรงข้ามของแผนที่ที่สมมาตร โดยปกติ ทั้งสองทีมจะสามารถพบกันได้ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบ ในตอนนี้เจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิงก็ได้บุกไปที่อาณาเขตของฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ